คุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ค่ะ จากบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่มิ้ง
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พี่มิงคะก็เดี๋ยวเราถามถึงเรื่องของตลาดเลยละกันนะคะระหว่างที่เผื่อมีท่านผู้ชมเนี่ยมีคำถามอะไรก็สามารถส่งเข้ามาได้นะคะ
ครับ
ตอนนี้ขอดูเป็นภาพรวมของตลาดก่อนละกันค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงตัว Index แล้วกัน ต้องบอกว่าดูแย่กว่าที่เคยมองเดือนที่แล้วนะ เดือนที่แล้วเนี่ย ถ้าจำกันได้คือผมก็มองด้านบวกนะครับ ว่าพักลงมาเนี่ยไม่น่าลึก แล้วก็น่าจะเด้งกลับนะครับ โมเมนตัมต่างๆมันเริ่มมา แต่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์พอเข้าสู่เดือนมิถุนาแล้วอะไรหลายๆอย่างมันยังไม่เป็นใจเนี่ย มันดูแย่ลง โดยเฉพาะในภาพของ Index นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เอ่อ เรื่องของ trade war เรื่องของอัตราภาษีสหรัฐกับประเทศต่างๆ ยังไม่ได้ข้อยุตินะ แม้ว่าล่าสุดเนี่ยสหรัฐเขาบอกว่าเขาต่อสายคุยกับทางจีนแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเดินทางไปคุยกันเร็วๆนี้นะครับ แต่ก็สังเกตอย่างหนึ่งนะฮะ พูดอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยตลาดไม่ค่อยเชื่อ
อือฮึ
นะครับ มันเหมือนพูดบ่อยอะฮะ แล้วก็กลับลำนะครับ อันนี้เนี่ยจะสังเกตอย่างหนึ่งเช้าวันนี้ตลาดไม่เชื่อนะครับ
ค่ะอืม
มันไม่ใช่แค่ไทยนะฮะ ประเทศอื่นๆก็ดูแล้วไม่เชื่อ
อืม
นะครับ จนกว่าจะมีดีลจริงๆนะครับ ถึงจะเชื่อไม่งั้นไม่เชื่อนะครับ
อือฮึค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องแรก เรื่องที่สองนะฮะ สหรัฐกับจีนไปแล้ว สหรัฐกับไทยนะ อันนี้เนี่ยยิ่งน่ากังวล เพราะว่าความคืบหน้ายังไม่เห็นนะครับ เท่าที่ล่าสุดเนี่ยทางรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็บอกว่าน่าจะมีการ เอ่อ เรียกว่าเป็นการประชุมกันผ่านทางออนไลน์ละ คงไม่ได้ไป onsite นั่งเครื่องบินไปคุยนะครับ แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะครับ
อืม
ถ้ามีจริงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเดือนสุดท้าย แล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะมองโลกด้านบวกกันว่าเดือนนี้ก็ยังภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ไม่น่ากระทบ แต่จริงๆมันกระทบแล้วนะครับ เพราะว่าสินค้าจากไทยที่ส่งไปสหรัฐเนี่ยมันเดินทางทางเรือเป็นหลักนะครับ เรือคอนเทนเนอร์นะ ซึ่งใช้เวลาเดินทางนี่ก็มี สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งวันนี้ไปถึงอเมริกาเนี่ยไม่รู้โดนภาษีตัวเลขไหนแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะมัน deadline วันที่ แปด วันที่ เก้า นะครับ มันก็เลยทำให้ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยยิ่งไม่มีความคืบหน้ายิ่งไม่ดีนะครับ มันจะลากยาวนะครับ มันจะลากยาวละนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรื่อง trade war ไม่ดีนะครับ ไม่มีความคืบหน้าต้องรอลุ้นนะฮะ สัปดาห์นี้ เอ่อ เดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ลุ้นแบบขึ้นขึ้นลงลงเลยตามข่าวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาอีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องในประเทศกันเองนะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็คือหุ้นเดลต้าอาจจะเป็นตัวที่กดดัชนีนะครับ ย้ำนะฮะ เป็นตัวกดดัชนีแต่ไม่ได้ทำให้ตลาดแบบลงทั้งแผงนะฮะ สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนทั่วไปที่อาจจะมีความคิดในมุมที่ว่า เอ๊ะ ตัว cap market อ่า ตัวที่จะจำกัดตัว market cap เนี่ยครับ ของตัว Delta ไม่ให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ใน SET ห้าสิบ เนี่ยนะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีนักลงทุนที่เป็น passive fund กองทุน passive fund ที่ต้องตาม index เป๊ะๆเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการปรับพอร์ตนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะเกิดอุปทานหมู่นะครับ ก็คือนักลงทุนสถาบันเขายังไม่ได้ปรับอะไรนะครับ เพราะเขาต้องปรับแบบเป๊ะๆ ก็คือเดือนกรกฎาคม แต่ว่าเกิดอุปทานหมู่ นักลงทุนก็เลยขายก่อนนะครับ ชิงขายก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยกดดัชนีแน่นอนนะครับแต่สังเกตอย่างหนึ่งนะฮะผมมองว่าเมื่อไหร่ที่มีแรงขายเดลต้าเนี่ยอีกสักพักถัดมานะวันสองวันถัดมาเนี่ยจะมีแรงซื้อเกลี่ยไปที่หุ้นตัวใหญ่ตัวอื่น
ค่ะ อืม
นะฮะอย่างเมื่อวานเนี่ยชัดนะครับสองวันก่อนขายเดลต้าแล้วก็เกลี่ยไปที่พวกกลุ่มแบงค์นะฮะเกลี่ยไปตัวพวก Advance ทู นะครับก็คือเกลี่ยไปตัวอื่นนะภาพนี้จะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้เนี่ยทั้งเดือนเลยแล้วกันจะเป็นลักษณะที่ขึ้นขึ้นลงลงผันผวนสูงนิดนึงนะครับทั้งเรื่องต่างประเทศทั้งเรื่อง เดลต้านะครับแล้วก็ตอนนี้วันนี้เองเนี่ยก็มีสิ่งที่นักลงทุนอาจจะติดตามอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้คือการเมืองไทย
ใช่ค่ะ
นะการเมืองไทยนะครับเป็นตัวกดดัชนีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตอนนี้สถานการณ์อาจจะไม่ค่อยสู้ดีเพียงแต่ว่าหุ้นไทยถูก
อืม อืม
ย้ำนะหุ้นไทยถูกนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นในมุม พี อี มุม P book นะครับ price to book หรือมุม dividend yield เทียบกับประเทศอื่นนะฮะมุมในเรื่องของ earning yield gap เทียบกับดอกเบี้ยบ้านเรานะคือมุมทุกมุมเนี่ยถูกหมดละนะครับถูกเป็นระดับวิกฤตละนะครับเพียงแต่ว่านะครับมันเรียกว่ามันยังไม่มีสัญญาณด้านบวกเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูกราฟนะฮะว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันยังไม่มีสัญญาณสัญญาณด้านบวกนะครับ
อืมค่ะ
คือตอนนี้ถูก ถ้าเป็นนักลงทุน value investor ซื้อ นะทยอยซื้อนะครับยิ่งลงมายิ่งซื้อทยอยย่อซื้อได้นะครับแต่ถ้าเป็นนักลงทุนที่อาจจะ
อืม
รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับรอให้ชัดเจนก่อนดีกว่านะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ความชัดเจนจะเกิดขึ้นว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะเลือกลงแบบแพนิคลงมาแล้วดีดกลับ
อืม
นะเหมือนกับตอนที่เกิด crisis วิกฤตนะคือลงแรงๆแล้วดีดกลับหรือจะเป็นลักษณะที่ซึมๆแล้วดีดกลับนะจะมีสองทางเลือกนะสำหรับเดือนนี้นะครับผมประเมินไว้อย่างเงี้ยนะฮะก็คือยังไงก็ดีดกลับเพียงแต่ว่าการดีดกลับเนี่ยจะต้องลงแรงๆก่อนทีนึงเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ผมพูดไปสัก
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อือฮึ
สองสาม เรื่องนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสหรัฐเรื่องของการเมืองไทยนะฮะอ่าแล้วก็ในส่วนของการดีดกลับเนี่ยผมมองว่าน่าจะไปเกิดอีกทีก็ช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนะก็คือช่วงที่ใกล้
อืม อืม
deadline ของ trade war สหรัฐเขา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เดือนนี้เหนื่อยนิดนึงนะครับโมเมนตัมก็ยังไม่ดีนะฮะตั้งแต่เขาหลุดตรงจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตรงนี้นะครับแถวๆสักบริเวณ หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยก็ลงมาเล่น band ล่างตลอดเลยนะครับลักษณะนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะลงมาพักไม่ควรหลุดแถวๆนี้นะฮะจุดที่เขาเปิด
อือฮึ
gap ตรงนี้นะครับจุดที่เปิด gap ตรงนี้เนี่ยถ้าดูตัวเลขกลมๆก็อยู่แถวๆหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ามองกลับด้านนะครับผมอยากให้นักลงทุนลองมองกราฟที่กลับด้านดูตอนที่หุ้นลงมาแรงๆแล้วดีดกลับขึ้นไปพยายามจะปิด gap นะลักษณะนั้นเนี่ยถ้าแค่แตะๆนะฮะมันก็จะ reverse กลับนะภาพเดียวกันนะฮะนี่เป็นภาพขาลงนะครับก็คือลงมาเนี่ยแตะๆแถวๆหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ยถ้าไม่หลุด ถ้าไม่หลุดนะครับจะเป็นลักษณะที่ลงมาแตะแล้วพร้อมดีดกลับ นะครับแต่ถ้าหลุดอันนี้น่ากังวลนะครับปิด gap อันนี้น่าจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ยอาจจะถอยไกลสักนิดนึงนะครับอันนี้ก็เผื่อไว้หน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องของสถานการณ์ภาษีของไทยกับสหรัฐเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีอย่างที่เราทราบกันนะครับ
อืม ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะฮะมีโอกาสนะครับหนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะถ้าหลุดหนึ่งอ่าโทษนะครับหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ถ้าหลุดหนึ่งศูนย์หกศูนย์มีโอกาส
อือฮึ
นะครับตัวเลขกลมๆก็หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นก็มองระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวอย่างที่ผมบอกเก็บได้นะครับหุ้นตอนนี้ปันผลสูงเต็มตลาดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่าฮะค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือกที่จะ rebound นะครับคือมีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับแล้วตลาดหุ้นไทย rebound ได้เนี่ยแนวต้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับต้านแรกนะครับแถวๆโอเป๊ะเลยนะครับจุดที่มันตัดลงมาเนี่ยแหละนะครับหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เนี่ยคือต้านสำคัญที่
อืม
คงจะทดสอบก่อนว่าไปต่อไหวไหม
อือฮึ
นะครับถ้าถ้าข่าวมันไม่ดีมากจริงๆเนี่ยอาจจะแค่ทดสอบแล้วก็ sideway
อือฮึค่ะโอเคค่ะก็ใน
นะครับ
SET ก็ รอดูนะคะแล้วก็ในส่วนของ เอ็ม ไอ เอ็ม เอ ไอ กันบ้างค่ะว่าตามกันเลยไหมคะ
ครับ เอ็มเอไอนะครับคือภาพเนี่ยมันคล้ายกันแหละเป็นภาพตลาดนะครับเพียงแต่ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยมันจะไม่มีแรงกระแทกจากเดลต้า
อืม
นะอันหนึ่งนะฮะสองนะครับมันจะไม่มีแรงกระแทกจาก short selling
อือฮึค่ะ
แล้วก็ robot ที่มักจะเป็นต่างชาติ นะฮะมักจะเป็นการ report ของต่างชาติขายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ อืม
เอ็ม เอ ไอ เนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่มีแรงขายแบบผิดปกติเหมือน SET
ค่ะ
นะครับจะเป็นลักษณะที่ซึมลงเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับเพราะว่าหุ้น
อืม อืม
เอ็ม เอ ไอ เนี่ยต้องยอมรับว่าหุ้นเล็กหุ้น small cap เนี่ยโดยปกติแล้วมันเป็นหุ้น growth stock หุ้น growth stock เนี่ยมักจะไม่ค่อย perform ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี นะครับหุ้น growth stock เนี่ยจะขึ้นแรงเนี่ยในช่วงเศรษฐกิจฟื้นตัวนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทำใจหน่อยสำหรับ
อือฮึ
เอ็ม เอ ไอ นะครับ
ค่ะ
ก็ภาพเทคนิคเนี่ยก็เป็นอย่างที่ผมมองตั้งแต่สัปของสัปดาห์ที่แล้วนะครับตั้งแต่เขาหลุดจุดกึ่งกลาง Bollinger Band เนี่ยเขาก็ลงมาเล่น band ล่างมาตลอดนะครับตอนนี้นะครับแนวรับสำคัญสำคัญเนี่ยสำหรับตัว เอ็ม เอ ไอ นะครับก็จะอยู่แถวๆบริเวณสองสามสี่นะสองสามสี่นะครับถ้าไม่หลุดก็เป็นลักษณะคล้าย SET นะครับไม่หลุดก็พร้อมที่จะดีดกลับได้นะครับเพราะว่า indicator ต่างๆเนี่ยมันดูแล้วมันก็ไม่น่าจะลึกมากกว่านี้ละนะครับอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะลงลึกมากนะครับ
อือฮึค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าดีดกลับได้นะครับถ้าดีดกลับได้มาดูกันนะครับว่าจุดแรกที่ต้องเจอเนี่ยคือตรงไหนก่อน นะฮะจุดแรกนะครับก็จะอยู่แถวๆบริเวณสองสี่สองนะสองสี่สองนะครับแล้วก็ผมยังยึดทฤษฎีเดิมอยู่ก็คือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แถวๆบริเวณสองสี่หกนะสองสี่หกนะฮะถ้าผ่านจุดกึ่งกลางได้เนี่ยก็ขึ้นไปเล่น band บนได้นะครับแต่ว่าก็ต้องเจอสองด่านนี้ก่อนนะครับสองสี่สองแล้วก็สองสี่หกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะไปดูบริษัทย่อยๆใน เอ็ม เอ ไอ กันบ้างค่ะซังโกะค่ะ
ซังโกะนะครับ อ่ะซังโกะนะครับโอ้ pattern เป็นความพยายามที่จะ rebound นะครับแล้วก็ไม่ไหวนะสังเกตนะฮะเขาถูกกดภายใต้เส้นสองร้อยวันมาตลอดแล้วก็มีความพยายามที่จะ
อืม ค่ะ
rebound แล้วก็แตะปุ๊บก็เหมือนเอาเอาหัวกระโดดโหม่งกำแพงอะนะฮะมาหลายรอบเลยนะฮะกระโดดขึ้นไปโหม่งปุ๊บแล้วก็ลงมานะครับ
อืม
ลักษณะนี้เนี่ยนะครับคงจะทำได้แค่เป็นลักษณะการ trading ก่อนเพราะว่า pattern ใหญ่คือขาลงก่อนนะครับอันนี้ย้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ถ้าเกิดว่าจะมีการ rebound นะครับถ้าจะมีการ rebound นะครับเพราะว่าพอเขานอนค้างเติ่งข้างล่างสร้างฐานเสร็จเนี่ย ดูข้างล่างเนี่ยนะฮะจะเห็น เอ็ม เอ ซี ดี ยกขึ้น ลักษณะนี้เนี่ยเป็นการส่งสัญญาณว่ามีความพยายามอยากจะ
อืม
rebound นะครับตรงนี้ต้านแรกก่อนนะครับต้องกระโดดมาชนก่อนคือแถวๆเก้าสิบเจ็ดตังค์ เก้าสิบเจ็ดตังค์นะฮะตอนนี้เนี่ยขอวันนี้ให้เขายืนเหนือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ให้ได้คือเก้าสิบเอ็ด นะฮะตอนนี้ราคากระดาษราคาบนกระดานคือเก้าสิบนะครับขอยืนเหนือเก้าสิบเอ็ดคือสักเก้าสิบสองขึ้นไปเนี่ยโอกาสขึ้นไปทดสอบเก้าสิบเจ็ดมี นะครับมีนะครับเพราะว่ามันพร้อมที่จะเป็น divergence ละนะครับแล้วถ้าพ้นเก้าสิบเจ็ดเนี่ย pattern เดิมเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะการกระโดดขึ้นไปหม่งเส้นสองร้อยวันกันอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
นะครับก็คือแถวๆบาทกว่าๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ยืนเหนือเก้าสิบเอ็ดตังค์ไม่ได้นะครับความพยายามสูญเปล่านะครับก็อาจจะต้องลงมา sideway นอนข้างล่างกันเหมือนเดิมนะครับ pattern ก็อาจจะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ลงมานอนกองข้างล่างแถวๆแปดแปดอ่าแปดเก้าตังค์แปดแปดตังค์นะครับแล้วก็
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
stop loss เผื่อนิดนึงตรงจุด low ก็คือแปดสิบหกตังค์นะครับ
ค่ะโอเคค่ะตัวต่อไปนะคะยูเข้มค่ะ
ยูเข้มนะครับ
ค่ะ
pattern คล้ายซังโกะเหมือนกันนะครับ mai นี่หลายตัวเป็นอย่างนี้เลยนะครับวันดีคืนดีก็พยายามที่จะ
อืม
rebound ขึ้นมาแล้วก็กระโดดชนเส้นสองร้อยวัน นะครับเหมือนกันนะครับ pattern คล้ายกันเลยนะครับพยายามที่กระโดดขึ้นมาแล้วก็หุ้นเนี่ยสร้างฐานได้แล้วพยายามที่จะสร้างฐานได้แล้วนะครับตัว เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ยกตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น pattern คล้ายซังโกะนะครับขีดเส้นมาคล้ายกันด้วยนะฮะก็เป็นลักษณะที่ ขึ้นมาชนตรงนี้ก่อนทีนึงนะครับต้องผ่านให้ได้ก่อนแต่อันดับแรกก่อนที่จะไปดูเส้นแนวต้านนะครับดูตรงจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ก่อนคือห้าสิบเอ็ดตังค์ตอนนี้ราคาบนกระดานคือห้าสิบตังค์นะครับขอยืนเนี่ยห้าสิบเอ็ดนะครับขึ้นไปสักห้าสิบสองขึ้นไปเนี่ยจะพร้อมที่จะเปลี่ยน
ค่ะ
band เล่นนะสังเกตนะฮะพอเขาเปลี่ยน band เล่นปุ๊บก็ลงมาเล่นข้างล่างตลอดนะครับขอให้ยืนห้าสิบสองขึ้นไปนะครับต้านแรกคือห้าสิบสี่ผ่านห้าสิบสี่ได้มีโอกาสขึ้นไปหาสองร้อยวันนะครับก็แถวๆบริเวณสักหกสิบตังค์นะครับ
อือฮึ ค่ะ โอเคค่ะมีคำถามจากท่านผู้ชมค่ะเป็นตัวของ ซี พี เอฟ ค่ะ
ครับ ซี พี เอฟ นะครับก็เมื่อเช้าทาง เค จี ไอ เราก็เชียร์ตัวนี้เหมือนกันนะครับก็มองว่าการพักฐานเนี่ย pattern เนี่ยคล้ายเดิมเลยนะครับก็คือดีดตัวขึ้นมานะครับสังเกตนะฮะบีม sideway ออกข้างมีการขายทำกำไรเกิดขึ้น
อื
นะฮะแล้วก็ดีดตัวกลับพอขายทำกำไรเสร็จนะฮะพอดีดตัวกลับปุ๊บ sideway ออกข้างมีการขายทำกำไรเกิดขึ้นนะแล้วก็ดีดตัวกลับนะ pattern เนี่ยคล้ายเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซ้ำรอบที่สองยังพอไหวนะฮะแต่ถ้าซ้ำหลายๆรอบเนี่ย pattern มันมันมันไม่ขลังนะฮะซ้ำรอบที่สองผมว่าเป็นไปได้นะครับที่จะมีโอกาสยกทำจุดสูงใหม่นะเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะฮะวันนี้ขอให้เขายืนเหนือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แถวๆ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า คือ ยี่สิบหก บาทขึ้นไปเนี่ยพร้อมละนะฮะพร้อมละนะครับที่จะขึ้นไปเล่น band บนนะครับทดสอบต้านแรกก่อนตอนนี้ทดสอบอยู่นะครับแถวๆ ยี่สิบหกจุดห้า ซึ่งเป็นจุดที่เขา sideway มาค่อนข้างนานนะครับถ้าผ่าน
ค่ะ
ยี่สิบหกจุดห้า ได้นะครับจะเห็นว่าตีกรอบขึ้นไปเนี่ยต้านถัดไปจะอยู่แถวๆใกล้ๆ ยี่สิบแปด บาท นะครับสำหรับซี
อืม
พี เอฟ นะครับแต่ถ้าวันนี้ยังยืนเหนือแถวๆ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ไม่ได้นะครับก็จะเป็นลักษณะการ sideway ออกข้างอยู่นะครับ pattern ยังยังไม่ชัดยังไม่สวยเท่าไหร่นะฮะก็จะมีแนวรับนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นี่แหละคือจุดสำคัญนะครับไม่ควรหลุดอ่าแล้วก็เผื่อไว้หน่อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม้ว่าหมูกับไก่เนี่ยยังยืนสูงนะครับแต่ก็ย้ำนิดนึงว่าตอนนี้ผมเริ่มเห็นราคาข้าวโพดในประเทศไทยขยับตัวขึ้น
อือฮึค่ะ
นะถั่วเหลืองยังลงอยู่นะฮะแต่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเริ่มขยับตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น Impact ตรงนี้อาจจะไปเกิดสักประมาณไตรมาสที่สี่หรือต้นปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไตรมาสสอง สามไม่น่ามีปัญหาอะไรอันนี้ผมพูดเผื่อนะครับว่า
ค่ะอือฮึ
Impact เรื่องต้นทุนอาหารสัตว์เนี่ยน่าจะไปเกิดปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับอันนั้นก็จับตาดูแต่ว่าอีกนานนะครับอีกนานนะฮะ
ค่ะ อืม อือฮึค่ะ
stop loss เผื่อตรงนี้นะครับตรงสองร้อยวันแล้วก็ขีดเส้นขึ้นมาพอดีเป๊ะเลยนะตรงยี่สิบสี่บาทนะครับ
ค่ะค่ะไปดู ซี พี โอ กันบ้างค่ะ
ซี พี โอ นะครับจริงๆเนี่ยหุ้นเขาถูกมาก
อืม
นะถูกมากนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้อย่างที่เราเห็นกันนะครับการบริโภคในประเทศแล้วก็การท่องเที่ยวคือซึม เนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม
ซี พี โอ เนี่ยเขาต้องพึ่งพาการบริโภคในประเทศแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Same Store Sales Growth หรืออัตราการเติบโตของยอดขายสาขาเดิมเนี่ยดูแล้วจะแผ่วไปพอสมควรนะสำหรับปีนี้นะครับแม้ว่า Margin เขาจะยังดีนะครับแต่ว่าผมว่าเขาน่าจะเป็นตัวที่เรียกว่าเอาตัวรอดได้นะครับเพียงแต่ว่ามันมันไม่ฟื้นแบบหวือหวาแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่น่าเป็นตัวที่มีปัญหาเพราะว่าเอาตัวรอดได้อยู่แล้วสินค้าแบบราคาชิ้นต่อชิ้นไม่กี่บาทเนี่ยยังพอไปไหวแล้วเป็นสินค้าอาหารเนี่ยผมว่ายังไปรอดนะครับแต่พวกสินค้าค้าปลีกที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยอันนั้นจะเหนื่อยสำหรับปีนี้นะซึ่ง
อืม
ซี พี โอ เขาเป็นอาหารชิ้นเล็กๆนะเพราะฉะนั้นผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าถ้าจะลงทุนตัว ซี พี โอ ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องอึดหน่อยนะเป็น value investor หน่อยนะครับสามเดือนหกเดือนขึ้นไปนะเพราะว่าตอนนี้มันหา story ที่เป็นบวกยากจริงๆนะครับเพียงแต่ว่านะฮะถ้าไปดูเชิงของ valuation ดู price to book ก็ได้นะครับน่าจะเห็นภาพอันนี้เป็นกราฟ monthly ให้เห็นนะฮะจะเห็นว่าเนี่ยนะครับตั้งแต่ เอ่อ ไอ พี โอ มานะครับ เคยต่ำสุดตอนปี สองพันแปด นะวิกฤต สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ยนะ price to book ตรงนี้เนี่ยจะเห็นนะฮะเส้นนี้เนี่ยณวันนี้อ่ะขอขออภัยนะฮะณวันนี้เนี่ย ต่ำกว่าตอนปี สองพันแปด แล้วนิดนึง
ค่ะ อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็น valuation ที่ถูกแบบไม่เคยเกิดมาก่อนสำหรับ ซี พี โอ แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นนักลงทุน เรียกว่าเป็น value investor ได้นะครับก็ซื้อตรงนี้ ปลอดภัยนะครับไม่น่าไม่น่าไม่น่าแพ้
อือฮึ
นะครับเพียงแต่ว่าอึดกับเขาหน่อยนะครับเพราะว่ามันหา story บวกยากจริงๆตอนนี้นะครับสำหรับค้าปลีกนะครับ
อือฮึ ค่ะค่ะโอเคค่ะขออีกสักตัวแล้วกันค่ะ
เดี๋ยว ดูกราฟหน่อยนะครับขออภัยนะครับ
ได้ อะไรนะคะ
เมื่อกี้เรื่อง valuation ไปเดี๋ยวขอดูกราฟเขาสักนิดนึงแนวรับแนวต้านหน่อยนะครับ
อ่าได้ค่ะ ค่ะ
สำหรับ ซี พี โอ เนี่ยแนวรับของเขาอยู่ตรงแถวๆสี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านนะครับผมมักจะดูลักษณะย้อนไปสามวันนะฮะหนึ่ง สอง สามอยู่ตรงนี้นะครับแนวต้านจะอยู่ตรงห้าสิบนะครับก็คล้ายๆใกล้เคียงกับจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตรง สี่สิบเก้าจุดห้า นะเพราะฉะนั้นรับ สี่สิบเจ็ด ต้านนะครับแถวๆสี่สิบเจ็ดอ่า สี่สิบเก้าจุดห้า นะครับอันนั้นก็จะเป็นต้านถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้น
อือฮึ
trend line ลงมาก็แถวๆบริเวณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะครับ
ค่ะโอเคค่ะขอไปดูในเรื่องของเหล็กกันบ้างค่ะ ซี เค ค่ะ
อ่า ซี เค นะครับเรื่องของพวกราคาวัสดุก่อสร้างจริงๆต้องบอกว่าดัชนีราคาวัสดุก่อสร้างที่เขารายงานทุกๆเดือนเนี่ย
ว่าค่ะ
มันขึ้นนะฮะ
อืม
ขึ้นเหล็กอะลงแต่ว่าอย่างอื่นอะขึ้น นะครับทำให้ดัชนีวัสดุก่อสร้างจริงในภาพรวมเนี่ยมันขึ้น
อ๋อค่ะ อือฮึค่ะ
นะครับโอเคนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ anyway ก็คือผมก็ยังคงมุมมองเหมือนกับที่ทางทันหุ้นมองนั่นแหละนะซึ่งผมก็น่าจะเป็นคน raise ประเด็นนี้แรกๆนะครับว่าการแข่งขันในอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันหายไปเยอะไม่ใช่แค่ ไอ ที ดี นะครับคนที่เป็นตัวหลักเลยนะครับที่ทำให้กำไรของของรับเหมาก่อสร้างมันหายไปในช่วงห้าปีที่ผ่านมาถึงสิบปีเนี่ยคือรับเหมาก่อสร้างจีน
อือฮึ
นะครับเขาเป็นยักษ์ใหญ่มาแล้วก็ราคาค่อนข้างกดลงมาจนไม่มีใครสู้ได้
อืม อือฮึค่ะ
นะครับจนรับเหมาชาวไทยบางรายก็ต้องไปจับมือกับเขาเพื่อให้ได้งาน
อืม
นะครับมาจิ้นก็เลยแย่ไปหมดนะครับหลังจากนี้ก็คงจะดีขึ้นนะครับการแข่งขันก็น้อยลงแล้ว ซี เค เนี่ยเป็นตัวที่ backlog ในมือ สองแสน ล้านเขาไม่ต้องไปแข่งอะไรกับใครเลย
อืม ค่ะอืม
นะครับงานไม่ดีก็ไม่รับนะครับอยู่ได้ชิวๆห้าปีนะฮะอ่าเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ซี เค เนี่ยผมมองเป็นตัว safe ตัวหนึ่งนะครับตัวปลอดภัยนะตอนนี้แนวรับนะครับก็ขอแถวๆนี้นะครับสิบสี่บาทอ่า สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะมองในส่วนของแนวต้านเนี่ยต้านแรกก่อนนะครับต้านแรกตรงนี้ก่อนนะครับผมขีดเส้นลงมาก็จะอยู่แถวๆสักบริเวณ สิบสี่จุดแปด นะ สิบสี่จุดแปด นะครับถ้าเกิดว่าเบรกตรงนี้ได้นะครับ สิบสี่จุดแปด สิบสี่จุดเก้า เนี่ยนะก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทีละ step นะ step แรกก็ตรงนี้ก่อนเป็นแนวขวางตรงนี้ สิบห้าจุดสาม แล้วก็ high เดิม สิบหก บาทนะครับแต่เผื่อไว้หน่อยนะครับถ้าหลุดแถวๆสิบสี่เนี่ยก็ทำใจ
ค่ะ
stop loss นิดนึงนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องยอมรับว่ายังเป็นขาลงอยู่ในภาพของกราฟของเขานะครับ
อือฮึค่ะโอเคค่ะคำถามท่านผู้ชมอีกคำถามหนึ่งนะคะก็เขาถามว่าทำไมหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยถึงได้แบบลงเรื่อยๆอะคะตอนนี้
ครับโรงพยาบาลเนี่ยมันเจอสองเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นจริงๆหลายเรื่องเลย
อืม
นะฮะเรื่องแรกเนี่ยก็ตะวันออกกลาง นะครับผู้ป่วยตะวันออกกลางที่เมื่อก่อนเป็น medical tourism บ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มันชะลอลง นะต้องยอมรับมันชะลอลงจริงนะครับอันนั้นคือข้อหนึ่งนะครับ medical tourism ชะลอลงข้อสองนะครับคือในเรื่องของประกันสุขภาพผมเชื่อว่ายังมีผลนะฮะแม้ว่าทางผู้บริหารโรงพยาบาลจะประเมินว่าผลน้อยไม่ค่อยมีผลเนี่ยแต่ผมเชื่อว่ามีผลแน่นอนนะครับเพราะว่าการประกันแบบ
อ๋อ อืม อืม
co-payment เนี่ยมันจะทำให้ อย่างคนอย่างเราๆเนี่ยนะครับก็เลือกนิดนึงที่จะไปโรงพยาบาล นะครับก็คือถ้าไม่ได้อาการหนักมากก็จะไม่ค่อยเข้ากันแล้วนะครับเพราะว่า
อือฮึ ค่ะ
co-payment มันถ้าเกิดว่ามีประวัติเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าจะต้องโดนโดนจ่ายครึ่งหนึ่งนะฮะอะไรอย่างนี้เนี่ยมันกระทบแน่นอนนะครับอันนี้เรื่องที่สองนะเรื่องที่สามนะครับที่กังวลกันนะครับคือเรื่องของประกันสังคม
อือฮึ ค่ะ
นะว่าเอ๊ะจะมีเงินจ่ายไปได้ไกลแค่ไหนนะครับแม้ว่าตอนนี้ปรับในเรื่องของอัตราการจ่ายโรคโรคร้ายแรงขึ้นมาแล้วนะครับแต่ก็มีแอบไปปรับสำหรับโรคบางโรคเช่นการตัดกระเพาะรักษาโรคอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไปกระทบอีกนะครับว่านักลงทุนก็กังวลกันอีกเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยงบประมาณมันจะต่อเนื่องไหมนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแรงกดหลายเรื่องเลยสำหรับหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลตอนนี้นะครับ
อือฮึ
ซึ่งผมอยากจะให้ ชะลอการลงทุนสำหรับโรงพยาบาลใหญ่ๆไว้ก่อนก็ได้นะครับพวก บี เอช บี ดี เอ็ม เอส นะครับเพราะว่า medical tourism เนี่ยมันไม่ดีจริงๆมันมันซึมจริงนะรอจนกว่าการท่องเที่ยวไทยจะฟื้นกลับขึ้นมาก่อนดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะไปดูโรงพยาบาลที่เป็นขนาดกลางนะครับที่เน้นเงินประกันสังคมยังพอเอาตัวรอดได้ในช่วงนี้ก็คือ บี ซี เอช กับซี
ค่ะ
เอช จี นะครับผมมองว่ายังพอเอาตัวรอดได้นะครับสองตัวนี้นะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ พี่มิงคะแล้วถ้าเกิดว่าในวันเนี้ยแนะนำเป็นในกลุ่มไหนดีคะ เป็นตัวไหน
ครับตอนนี้ถ้า เรียกว่าเอาช่วงนี้แล้วกัน
ค่ะ
นะถ้าลงมาเนี่ยผมอยากให้เก็บแบงก์ต่อ ไม่ว่าจะเป็น K-Bank บี บี แอล เค ที บี ตอนนี้ปันผล หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อือฮึ
เหมือนกับซื้อหุ้นกู้ High Yield Bond เลยนะครับคือคุณซื้อหุ้นกู้
ค่ะ
High Yield Bond ที่ไม่มี Rating เนี่ยดอกเบี้ยก็ให้ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อแบงก์สบายใจกว่าซะอีก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลงมาผมว่า หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเป็นที่พักเงินชั้นดีเลยสำหรับกลุ่มธนาคารนะฮะกลุ่มถัดไปนะครับที่
ค่ะ
หยิบยกขึ้นมาพอจะเล่นได้บ้างนะครับก็คือผมมองว่ากลุ่มที่งบดีไตรมาสที่สองก็จะเป็นกลุ่มปศุสัตว์เนี่ยแหละก็คือ ซี พี เอฟ
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลุ่มที่สามที่เป็นที่พักเงินถ้าเกิดว่าหุ้นเดลต้ามีแรงกระชอกออกมานะฮะผมก็มองว่าหุ้นที่น่าจะเป็นตัวพักอีกกลุ่มหนึ่งนอกเหนือจากแบงก์นะครับก็คือ Advance กับ True นะกลุ่มสื่อสาร นะครับน่าจะเป็นที่พักเงินได้โดยโดยเฉพาะ Advance ที่ปันผลประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะก็เป็นหุ้น
อือฮึ
safe ตัวหนึ่งแล้วก็ปันผลโอเคด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ โอเคค่ะ พี่มิงคะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ